ต่อไปเป็นแบบทดสอบท้ายบทนะคะ อันนี้ให้น้องๆทำก่อนเลยแล้วค่อยมาดูเฉลยทีเดียวนะคะ อ่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ก็นำ เก้าสิบห้า มาคูณกับ ห้าสิบแปด ก่อนเนาะว่าได้เท่าไหร่ แล้วค่อยนำศูนย์อีกสองตัวข้างหลังเนี่ยมาเติมทีหลัง อ่ะ ได้ ห้าพันห้าร้อยสิบ นะ เก้าสิบห้า คูณ ห้าสิบแปด เนี่ย ห้าพันห้าร้อยสิบ อ่ะ จากนั้นทำไมคะ เติมศูนย์สองตัวด้านหลังตรงนี้ หนึ่ง สอง อันนี้ลงไปด้านหลัง คำตอบก็จะตอบ ห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน ในข้อที่สองก็ตั้งคูณปกติค่ะ เป็นคูณสี่หลักกับคูณสามหลัก คำตอบคือ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบหก และในข้อสามค่ะ คือเรื่องตัวที่ไม่ทราบค่าที่เราทำไปเมื่อกี้นะ ในข้อสามนะ ก็คือ สองร้อยสามสิบเอ็ด คูณกับตัวที่เราไม่ทราบค่าเท่ากับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสามสิบห้า อ่ะ ต้องทำยังไง ย้ายจาก สองร้อยสามสิบเอ็ด อ่ะ เป็นคูณอยู่ในฝั่งซ้าย พอย้ายไปฝั่งขวาปุ๊บ เขาจะกลายเป็นหารทันที จะได้ อ่า หาร สองร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็ไปตั้งหารตรงนี้นะคะ คำตอบก็จะคือ แปดสิบห้า ตัวที่เราไม่ทราบค่าก็จะคือ แปดสิบห้า นั่นเอง อ่ะ การย้ายข้างก็ตรงนี้เปรียบเสมือนมีคูณอยู่ข้างหน้า อ่ะ แต่เขาก็ไม่เขียนกัน พอเราย้ายจากคูณก็จะกลายเป็นหาร อ่า จากคูณข้างหน้านี้จะกลายเป็นหาร โอเคเนาะ แล้วก็ไปหารหาคำตอบ ผลคำตอบสุดท้ายจะได้ แปดสิบห้า แล้วก็นำมาเติม ต่อไปค่ะในข้อที่สี่นะคะ ก็เป็นการตั้งหารปกติเลย ก็คือ เก้าร้อยหกสิบห้า หารห้า อ่ะ ห้า หนึ่ง ห้า อ่า ลบได้สี่ ดึงหกลงมา ห้า เก้า สี่สิบห้า ลบได้หนึ่ง แล้วก็ดึงห้าลงมา ห้า สาม สิบห้า ลบกันได้ศูนย์ ในข้อนี้คำตอบก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม นะคะ คำตอบ และในข้อที่ ห้า นะคะ ก็เป็นการตั้งหารปกติเลย ในข้อนี้จะตอบเศษสองนะคะ โอเค ต่อไปข้อที่หกนะคะ ข้อที่หกขอคิดตรงนี้นะคะ ข้อที่หก ห้าพัน ขอโทษค่ะ ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า หารกับ หกร้อยยี่สิบ โอเค หกร้อยยี่สิบ คูณแปด ได้ สี่พันเก้าร้อยหกสิบ ค่ะ อ่ะ ลบกันแล้วได้ สามร้อยสามสิบห้า และดึงห้าลงมา อ่ะ หกร้อยยี่สิบ คูณ อะไรเอ่ย ได้ใกล้ สามร้อย ขอโทษค่ะ สามพันสามร้อยห้าสิบห้า คูณห้านะคะ ได้ สามพันหนึ่งร้อย ลบกันแล้วได้ ลบกันแล้วได้ สองร้อยห้าสิบห้า นะคะ โอเค ในข้อนี้ สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย เป็นเศษได้หรือยัง เป็นได้แล้วนะคะ เพราะ สองร้อยห้าสิบห้า เนี่ย มันน้อยกว่าตัวหารแล้ว เป็นเศษเนาะ ในข้อนี้ก็ตอบ แปดสิบห้า เศษ สองร้อยห้าสิบห้า ค่ะ โอเค ต่อไปนะคะ จงแสดงวิธีทำและหาคำตอบเป็นการหารสั้น อ่ะ ในข้อเจ็ดก็คือ สี่สิบแปด หารสั้นกับ สี่พันหกร้อยแปด อ่ะ คำตอบก็จะได้ เก้าสิบหก นะคะ โอเค และในข้อแปดค่ะ เป็นการหารสั้นระหว่าง เก้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ หารกับ สี่ นะคะ สี่ หารเก้าได้ สอง อ่ะ ลบ เก้า ลบแปด ได้ หนึ่ง อันนี้ก็แอบเขียนหนึ่งไว้ข้างหน้าก็ได้ อ่ะ สี่ อะไรใกล้เคียง สิบแปด ที่สุด สี่ สี่ สิบหก นะคะ อ่ะ สิบแปด ลบสิบหก ได้ สอง นำมาเป็น อ่ะ เป็น ยี่สิบหก สี่ อะไรใกล้ ยี่สิบหก ที่สุด สี่ หก ยี่สิบสี่ อ่ะ ยี่สิบหก ลบ ยี่สิบสี่ ได้ สอง นำมาเป็น อ่ะ ตัวต้นของตัวถัดไปนะคะ สี่ หก ยี่สิบสี่ ในข้อนี้ก็ตอบ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก นะคะ อันนี้ก็ ถ้าใครแม่นแล้วก็ไม่ต้องทดตรงนี้นะ โอเค ใน หัวข้อถัดไปของแบบฝึกหัดนี้นะคะ ของแบบทดสอบนี้ก็จะเป็นการจับคู่ ก็คือเราต้องมาคิดข้อ เก้าถึงสิบสาม ว่าได้คำตอบเท่าไหร่ และนำไปจับคู่กับ A B C D E ในฝั่งขวามือ อ่ะ โอเค เก้า เนี่ย ในข้อ เก้า เนี่ย คำตอบของเขาก็คือ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า อ่ะ ข้อ เก้า ตอบ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ข้อ สิบ คูณเสร็จแล้วได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ และในข้อ สิบเอ็ด หารเสร็จแล้วได้ ห้าสิบหก โอเค ข้อ สิบสอง คูณเสร็จแล้วได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ข้อ สิบสาม คูณเสร็จแล้ว หนึ่งพัน ห้าสิบสี่ เรามาคิด A B C D E นะคะ A ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ B ได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ C ได้ หนึ่งพันห้าสิบสี่ นะคะ และ D ได้ สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า E ได้ ห้าสิบหก ค่ะ อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาจับคู่ตัวที่มันเหมือนกันนะ โอเค อ่ะ ข้อ เก้า สามพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ตรงกับ D นะคะ โอเค ข้อ เก้า D นะ อ่ะ ข้อ สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ก็ตรงกับ A ข้อ สิบเอ็ด ตรงกับ E ข้อ สิบสอง ตรงกับ B และข้อสุดท้ายตรงกับ C โอเค ถัดไปนะคะ จงเติมคำตอบลงในช่องว่าง อ่ะ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัวที่เราไม่ทราบค่าที่เพิ่งเรียนไปด้านบนเมื่อกี้นะคะ ในข้อสิบสี่ เก้าสิบ คูณกับตัวที่เราไม่ทราบค่า อ่ะ ได้ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ อ่า จากคูณในฝั่งนี้ย้ายไปในฝั่งขวาจะกลายเป็นหารนะคะ ห้าพันแปดร้อยห้าสิบ หารกับ เก้าสิบ ได้คำตอบเท่าไหร่เอ่ย ได้คำตอบคือ หกสิบห้า นะคะ แล้วก็นำมาตอบ โอเค และในข้อที่สิบห้า สี่เหลี่ยมหารกับ เก้าสิบสอง เท่ากับ หกสิบห้า หาร เก้าสิบสอง ตรงนี้หารอยู่ย้ายไปในฝั่งขวาก็จะกลายเป็นคูณ เท่ากับ หกสิบห้า คูณ เก้าสิบสอง คำตอบก็คือ ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบ โอเค ต่อไปนะคะ ในข้อสิบหก อ่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนว่าในข้อนี้เนี่ยโจทย์ให้กำหนดอะไรให้เราบ้าง แล้วก็โจทย์ต้องการอะไร แล้วก็เราจะทำวิธีอะไรในการไปหาคำตอบ อ่ะ ต้องการบรรจุเกลือ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถุงจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม อ่ะ ตรงนี้คือโจทย์กำหนดใช่ไหม ต้องใช้เกลือเท่าไหร่ ต้องใช้เกลือเท่าไหร่คือโจทย์ต้องการ อ่ะ เราต้องวิเคราะห์ก่อนในข้อนี้จะเป็นการบวกลบคูณหรือหารคะ อ่ะ ก็ต้องเป็นคูณใช่ไหม เพราะต้องการบรรจุเกลือ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถุง เขาต้องการ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด ถุง แต่แต่ละถุงเนี่ยมันมี เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม เขาถามว่าต้องใช้เกลือกี่กรัมทั้งหมด อ่ะ ก็ต้องเป็นการคูณนะคะ อ่ะ แล้วเราก็มาแสดงวิธีวิธีทำ แต่พี่ขอคูณตัวเลขที่ไม่ใช่ศูนย์ก่อน แล้วพี่จะเอาศูนย์มาเติมทีหลังนะคะ ตรงคำตอบ คือคูณ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด กับ เจ็ดสิบห้า ก่อน โอเคค่ะ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คูณ เจ็ดสิบห้า อ่ะ ห้าคูณหนึ่งนะคะ ห้า ห้า เก้า สี่สิบห้า ห้า สาม เป็น สิบสาม บวกอีกสี่ ขอโทษค่ะ ห้า สาม สิบห้า บวกอีกสี่ เป็น สิบเก้า โอเคค่ะ เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เจ็ด เก้า หกสิบสาม เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด บวกอีกหกเป็น ยี่สิบเจ็ด และนำมาบวกกันค่ะ โอเคค่ะ น้องๆได้เท่าไหร่กันเอ่ยได้เท่าพี่ไหม โอเค เราทำอะไรผิดไปไหมคะ อ่า เหมือนจะคิดผิดนะ พี่ขออนุญาตคิดใหม่ ตัดทิ้งไปนะคะ ขอคิดใหม่ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คูณเจ็ดสิบห้า อ่ะ ห้าคูณหนึ่งได้ห้า ห้าเก้าสี่สิบห้า ห้าสามสิบห้า ทดอีกสี่เป็น สิบเก้า เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้า หกสิบสาม ใส่สามทดหกนะคะ เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่ เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหกเป็น ยี่สิบเจ็ด โอเค และนำมาบวกกันค่ะ ห้า สองทดหนึ่ง สิบสามทดหนึ่ง เก้า ข้อนี้ตอบ อ่ะ ยังตอบไม่ได้ใช่ไหม เพราะเมื่อกี้เรายังไม่ได้นำศูนย์อีกหนึ่งตัวมาคูณ คูณเสร็จ ก่อนจะตอบว่าใช้เกลือกี่กรัม ก็ต้องเป็นเติมศูนย์ก่อนนะ สองแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ ในข้อนี้ และในข้อที่สิบเจ็ดนะคะ รถคันหนึ่งบรรจุผู้โดยสารได้ สองร้อยห้าสิบห้า คน ถ้ามีรถ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน จะบรรจุได้กี่คน อ่า ในข้อนี้ก็ต้องเป็นการคูณใช่ไหม เขาบอกหนึ่งคันเนี่ย บรรจุได้ สองร้อยห้าสิบห้า คน เขามีรถตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คัน อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการ แล้วก็นำมาคูณกันนะคะ โอเค คูณกัน อ่ะ คูณปกติเลยนะคะ โอเค ต่อไปเติมศูนย์ โอเค ในข้อนี้ตอบ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า นะคะ โอเค บรรจุผู้โดยสารได้ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบห้า คนนะคะ ต่อไปในข้อที่ สิบแปด นะคะ มีน้ำจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ลิตร แบ่งใส่ถัง แบ่งใส่ถัง คำว่าแบ่งเนี่ย อ่า มีการแบ่งเกิดขึ้นแล้ว ก็ต้องมาเป็นอะไร แบ่งใส่ถัง สองร้อยสามสิบห้า ลิตร จะต้องใส่กี่ใบ และเหลือน้ำอยู่กี่ลิตร โอเค ในข้อนี้ต้องเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจากการหาร โอเค จากนั้นเรามาตั้งหารนะคะ อ่ะ สองร้อยสามสิบห้า คูณอะไรเอ่ย คูณเก้านะคะ ได้ สองพันหนึ่งร้อยสิบห้า อ่ะ นำมาลบกัน ได้ สามสิบห้า นะคะ ดึงศูนย์ลงมาค่ะ อ่ะ สองร้อยสามสิบห้า หนึ่ง อ่ะ คำตอบก็คือ ได้ เก้าสิบ เก้าสิบเอ็ด ใบ เหลือน้ำ หนึ่งร้อยสิบห้า ลิตรค่ะ เหลือน้ำ โอเค ต่อไปนะคะ ในข้อที่ สิบเก้า ค่ะ เขาบอกว่าการดาเก็บเงินได้ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า บาทในเวลา สามร้อยหกสิบห้า วัน อ่ะ เฉลี่ยแล้วการดาเก็บเงินวันละเท่าไหร่ อ่ะ เหมือนโจทย์ที่เราทำไปในแบบฝึกหัดใช่ไหม คล้ายๆเลย มีคำว่าเฉลี่ย แสดงว่าในข้อนี้ก็ต้องเป็นการหาร พี่ไม่ได้ให้น้องจำว่าถ้ามีคำว่านี้คำว่านี้จะเป็นการคูณหรือการหารนะคะ เราต้องดูบริบทของโจทย์นั้นนั้นๆด้วยว่าบริบทเขาต้องการอะไร อ่ะ แล้วเราควรทำวิธีไหน โอเคค่ะ อ่ะ ตั้งหารปกตินะคะ โอเค สามร้อยหกสิบห้า สามร้อยหกสิบห้าคูณสามได้ หนึ่งพันเก้าสิบห้า อ่ะ หนึ่งพันเก้าสิบห้าลบ แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บนะคะ ตัดทิ้งตรงนี้ ค่ะ ข้อที่สิบเก้าได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาหารเลย เอา สามร้อยหกสิบห้า หารกับ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันสามสิบห้า นะ โอเค สามร้อยหกสิบห้า คูณสาม ได้ หนึ่งพันเก้าสิบห้า นะคะ และนำมาลบกันค่ะ นำมาลบกันจะได้ สองร้อยสิบห้า จากนั้นดึงสามลงมาค่ะ อ่ะ สามร้อยหกสิบห้า อะไรใกล้เคียง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม มากที่สุด ก็ต้องเป็น สามร้อยหกสิบห้า คูณห้า จะได้เท่ากับ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า คืออันนี้เราต้องไปลองคูณมานะคะ อ่ะ ลบกันได้ สามร้อยยี่สิบแปด ค่ะ อ่ะ สามร้อยหกสิบห้า คูณเก้า ได้ สามร้อยยี่สิบแปด ได้ สามพันสองร้อยยี่สิบ ได้ สามพันสองร้อยแปดสิบห้า เป๊ะเลย โอเค ในข้อนี้ก็ตอบการดาเก็บเงินวันละ สามร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ และในข้อที่ ยี่สิบ นะคะ แม่ค้านำส้มมาขาย สาม รถเข็น แต่ละรถเข็นเนี่ยบรรจุส้ม สองร้อยห้าสิบสี่ ผล นำมาแบ่งเป็น หก กอง แต่ละกองอ่ะจะมีส้มกี่ผล อ่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าเรามีส้มทั้งหมดกี่ผล อ่ะ แล้วค่อยนำมาแบ่ง หก กอง โอเคไหม แบ่งเป็น หก กลุ่ม หก กอง อันดับแรกเลยหนูต้องรู้ก่อนว่าหนูมีส้มกี่ผลทั้งหมด สาม รถ สามรถเข็น รถเข็นละ สองร้อยห้าสิบสี่ อ่ะ การที่เราจะรู้ว่ามีส้มทั้งหมดกี่ผล คือเราก็ต้องเอามาคูณกันก่อน อันนี้คือส้มทั้งหมด อ่ะ นำมาแบ่ง พอคำว่าแบ่ง อ่า นำมาแบ่ง แบ่งก็ต้องเอามาหาร หก อ่า เราถึงจะรู้ว่าแต่ละกองอ่ะมันมีส้มทั้งหมดกี่ผลกันนะ โอเค ถ้าเป็นโจทย์ปัญหาละคนแบบนี้เราก็ต้องทำในวงเล็บก่อนนะคะ แล้วก็เอาคำตอบที่ได้ในวงเล็บเนี่ย ค่อยไปทำกับนอกวงเล็บ ในวงเล็บคือ สองร้อยห้าสิบสี่ คูณกับ สาม อ่ะ คูณได้ เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ เจ็ดร้อยหกสิบสอง พอ คิดได้แล้วว่าส้มทั้งหมดเนี่ยมี เจ็ดร้อยหกสิบสอง ก็นำ เจ็ดร้อยหกสิบสอง เนี่ยไปแบ่งเป็นหกกอง แบ่งก็คือหารนำ เจ็ดร้อยหกสิบสอง ไปหารหก อ่ะ หก หนึ่ง หก อ่ะ หก สอง สิบสอง ลบกันแล้วได้สี่ จากนั้นดึงสองลงมา หก เจ็ด ได้ สี่สิบสอง จากนั้นลบกัน อ่า ในข้อนี้ แต่ละกองก็จะมีส้ม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ผลนั่นเอง อ่ะ ในบางข้ออาจจะมีวิธีทำที่มากกว่าหนึ่งวิธี อาจจะเป็นคูณแล้วหารหารแล้วคูณอะไรอย่างนี้ คือเราต้องอ่านโจทย์แล้วก็วิเคราะห์นะคะ อ่ะ แม่ค้านำส้มมาขาย สามรถเข็น รถเข็นละเท่านี้ เสร็จแล้วเอาไปแบ่งเป็นหกกองอีก อ่ะ แสดงว่าอย่างแรกต้องรู้ก่อนว่าส้มทั้งหมดเนี่ยมันมีเท่าไหร่กัน พอรู้เสร็จปุ๊บ หนูก็นำไปแบ่ง หกกอง